สวัสดีค่ะพี่น้อง
You're saying when you
มื้อนี้สิผัดผักใส่กุ้งจ้ะ
Yeah.
เตรียมไว้แล้วจ้ะ อันนี้น้ำมันใส่แล้วใส่กระเทียมลงไป
But the reason they work that
อันนี้คือหอมหัวใหญ่จ้ะ
they've got about 85 staff now.
พอดีมื้อนี้มีแขกมาค่ะพี่น้อง
And about
มีกับข้าวให้แขกกินจ้ะลูกชายมาจ้ะ
ownership in the company.
Well, that's probably why he's only got 3.5.
So, Yeah.
พี่น้องนี่คือกุ้งจ้ะ
Yeah.
กุ้งแช่แข็ง
Exactly.
Shares, and therefore he's got
เสียงดังแขกก็ได้ ทั้งแขกทั้งเจ้าของบ้านแล้วพากันเว้าเสียงดัง ขออภัยนะพี่น้อง
Yeah, so his ownership's gone down. And yeah, so his boss that did all that retired some time ago, right?
แต่มื้อนี้ก็ได้ผักเนาะพี่น้องเนาะ
And Mark said he did better
มีผักนะคะ ดอกขาว แครอท กะหล่ำจ้ะ
And tried to sell
โอเค เราจะใส่ลงไปเลยค่ะ
Because they were able to grow the company to the size it is today.
Well, he did better or the boss did better?
No, the boss did better.
Boss did better.
Yeah, the boss reckons he did better doing that approach 20 years ago when he set this all up.
ตอนนี้นะคะเราก็จะปรุงนะคะ
Gone down the other approach.
เอาสิใส่
Of
เม็ดมะม่วงนำจ้ะพี่น้องจ้ะ
Outright
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
bought out.
ค่ะ เราก็จะปรุงเลยนะคะ อันนี้คือซอสซีอิ๊วขาว ร้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว
Would he be approaching 60 years?
ซอสฝาเขียวค่ะ
Yeah.
อย่างนี้ละหน่อยนะเนาะ
Probably he could
เสียงดัง
easily work
ขออภัยนะคะ เสียงดังมากเลย
more years.
เสียงดังจริง
He said he's going to retire in a couple of years.
ซอสหอยนางรมค่ะทุกคน
But then here's the rub. Here's the rub.
ซอสหอยนางรม
Yeah, but it's probably, yeah, it's probably
อันนี้คือผงรสดีค่ะ ใส่ผงรสดีลงไปด้วย
Probably going to end up working till he's 60 and a half or 61
แล้วก็
because his
ซอสมะเขือเทศนะคะ
Middle of 2027.
Is she a teacher?
Yeah, teacher, eh? Yeah,
นี่
you've got a good memory.
เดี๋ยวจะใส่ทีหลัง
And the other thing he said was,
คือดีก็ให้เม็ดยับลุกนิ่มดู
when I prompted him about
ตอนนี้นะคะทุกคน เราก็จะเติมน้ำนิดนึงค่ะ
He's got two, right? It's quite interesting. So, from what I could gather, in Switzerland, there is like a state pension. It's like
เติมน้ำนิดนึงค่ะทุกคน
super, here, you know, the super
ทุกคนคะเราไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
superannuation. Well, in Switzerland,
ถ้าเพื่อนๆผัดนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ
numbers were
จะได้กลมกล่อมนะคะทุกคน
I think he might get,
ไฟไม่แรงมาก เพราะว่าเป็นไฟแบบ
Equivalent, but possibly combined with his wife. So maybe
ไฟฟ้านะ
here,
ไม่เหมือนแก๊สค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่ตัวนี้เลยค่ะ
Maybe it was about 40K, right? But I could have that wrong.
เม็ดมะม่วงนะคะทุกคน
I can't really remember how it worked. But anyway, It saves a little bit more than that, but it's not, like millions
โอเค ค่ะทุกคนคะถ้าเกิดว่าเขาสุกแล้ว
To get that,
ก็ ใช้ได้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่สุกแต่ก็จะขอลาไปก่อนเพราะว่าไม่ต้องรอให้สุกก็ได้ ก็รู้อยู่ว่าสุกแล้วจะออกหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวโชว์ไฮไลท์ให้ดูนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ ผัดกุ้ง เม็ดมะม่วง ผักรวมค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นู่นๆแขกมาลองดูแขกมาดูแขกมาแขกมาเสียงดังโอ้กันเสียงดังขออภัยขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
So what he's done is he's been able to throw money into that to bring her up to